หลังจากที่เลื่อนมาหลายปีสำหรับการแข่งขันเดินวิ่งสุขาภิบาลท่าฉลอมมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่ง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีและเหมาะสมแล้วที่งานนี้จะถูกจัดขึ้นหลังจากที่รอคอยกันมานานค่ะ โดยงานเดินวิ่งสุขาภิบาลท่าฉลอมมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่ง ตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณวัดช่องลมโดยมีการแข่งขัน สอง ประเภทคือวิ่งมินิมาราธอนระยะ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร และเดินวิ่งระยะทาง สี่ กิโลเมตร โดยจุดสตาร์ทก็คือที่สะพานท่าฉลอมหน้าวัดช่องลม หรือว่าสะพานสตรีทอาร์ต ทั้งนี้ได้มีผู้สมัครกิจกรรมเดินวิ่งสุขาภิบาลท่าฉลอมมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่ง ประเภทประชาชนทั่วไปจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน และประเภท วี ไอ พี จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ อย่างไรก็ตามกิจกรรมดังกล่าวทางเทศบาลนครสมุทรสาครได้จัดทำเสื้อใหม่แทนเสื้อเก่า รวมถึงทำบิบใหม่แทนบิบเก่าด้วย ซึ่งจะแจกให้กับนักวิ่งเก่าที่สมัครไว้แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากใครทำเสื้อหายเสื้อเก่าหรือว่าเสื้อขาด โดยผู้ที่สมัครวิ่งสามารถรับเสื้อและบิบใหม่ได้ฟรี ซึ่งผู้ที่สมัครประเภทฟันลันและมินิมาราธอนสามารถมารับเสื้อและบิบใหม่ฟรีได้แล้วตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สาม มีนาในวันและเวลาราชการท่านใดที่สมัครที่เทศบาลนครสมุทรสาครก็ให้มารับเสื้อและบิบได้ที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง เทศบาลนครสมุทรสาคร ส่วนท่านใดสมัครไว้ที่โรงเรียนสังกัดเทศบาลก็สามารถไปรับเสื้อและบิบได้ที่โรงเรียนนั้นๆ ใครสมัครไว้ที่ไหนก็ไปรับเสื้อและบิบได้ที่นั่นค่ะ โดยให้นำหลักฐานของผู้สมัครก็คือบัตรประชาชนและเอกสารสลิปการโอนเงิน ใบเสร็จชำระเงิน เสื้อหรือบิบเก่าถ้าหากมี มาติดต่อขอรับเสื้อและบิบใหม่ได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายส่วนกรณีรับแทนให้นำสำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัครมาด้วยค่ะ ส่วนนักวิ่งประเภท วี ไอ พี สามารถมารับเสื้อและบิบใหม่ฟรี ได้ในวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคม โดยนำบัตรประชาชนพร้อมหลักฐานมาแสดงด้วย ซึ่งนักวิ่งท่านใดสมัครไว้ตามโรงเรียนในสังกัดเทศบาลค่อยติดต่อได้ที่โรงเรียนนั้น ส่วนนักวิ่งท่านใดที่สมัครไว้ที่เทศบาลนครสมุทรสาคร สนามกีฬาจังหวัด ห้างเซ็นทรัลมหาชัยและที่อื่นๆ ให้มาติดต่อรับเสื้อและบิบใหม่ได้ที่เทศบาลนครสมุทรสาครห้องประชาสัมพันธ์ค่ะทั้งนี้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ หรือแชทข้อความไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสุขาภิบาลท่าฉลอมมินิมาราธอนค่ะ